นี่ก็นานละที่เราไม่ได้ไปเที่ยวทะเล ทริปนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวอย่างเช่นเคย แต่มีเพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยม.ปลายไปด้วย ตั้งแต่เรียนจบและเข้ามหาลัย แต่ละคนก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง พอทำงานก็เพิ่งเริ่มจะได้กลับมาคุยกันมากขึ้นเนี่ยแหละ ไป ไปเที่ยวทะเลกัน
Saw her leave with my
เรานัดเจอกันตอนประมาณ7 โมงเช้า ก็เช้าอยู่ แต่พอมันเป็นเรื่องเที่ยวก็เลยไม่รู้สึกทรมานขนาดนั้น มั้ง เหมือนแบบมันตื่นเต้นมากกว่า โชคดีที่เพื่อนเราเนี่ยเอารถไปในทริปนี้ การเดินทางก็เลยสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อไหม ตั้งแต่ทุกคนขึ้นรถมาเนี่ย ก็ไม่มีใครหยุดพูดทั้งสิ้น ทุกคนมีเรื่องราวที่อยากจะคุย อยากจะเล่า เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวมีจังหวะ dead air สักพักเราก็แวะหาอะไรกินกันง่ายๆที่จุดพักรถ ก่อนที่จะเดินทางต่อ เรากินเป็นผัดกะเพรา เมนูสุดคลาสสิก ที่กินเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อ และ topic ที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดก็คือเรื่องงาน มันทำให้เรารู้ว่าทุกคนไม่ได้รู้สึก enjoy กับการทำงานขนาดนั้นเหมือนกัน บางคนก็เริ่มที่จะ burn out อยากลาออก แต่ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ สุดท้ายเดี๋ยวจบทริปเนี่ยก็ต้องกลับไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันเหมือนเดิม ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจู่ๆเราจะมาถึงจุดที่ขับรถเที่ยวกันแล้ว แต่ก่อนตอนม.ปลายยังใส่ชุดนักเรียนโหนรถไฟฟ้ากลับบ้านกันอยู่เลย นี่ก็ผ่านมาเกือบจะ10 ปีละ ที่แรกที่เราแวะกันก็คือหาดน้ำใส น้ำใสเป็นสีฟ้าสมชื่อเลย ภายในมีการจัดการค่อนข้างดี แล้วก็ดูปลอดภัย ส่วนตัวเราว่าเหมาะกับการพาครอบครัวหรือเด็กๆมามาก
เราปลูกบ้านอยู่ชายทะเล
เวลาที่ได้เห็นทะเล ได้สัมผัสทรายและคลื่นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง เพราะแน่นอนว่าเราไม่ได้มาทะเลบ่อยๆ รู้สึกดีอะ
ที่มันถ่ายแบบแล้วเพื่อนก็ทำแบบ
หลังจากที่เดินเล่นกันแป๊บหนึ่งเนี่ย เราก็ตัดสินใจว่าจะไปหาอะไรกินกันต่อใกล้ๆ เพราะว่าตอนเนี้ยอากาศร้อนมาก ไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรทั้งสิ้น ที่พักของเราตลอดทั้งทริปนี้ก็คือบ้านหลงเล เป็นห้องพักที่มีเตียง2ชั้น แล้วก็มีห้องน้ำ1ห้อง เราอยู่กัน4คนอัดกันเข้าไปเลย เพราะว่าที่พักที่เราจะไปตอนแรกเนี่ยมันเต็มก็เลยได้ที่นี่แทน ซึ่งก็โอเคนะ บรรยากาศดีมองเห็นวิวทะเลด้วย และเนื่องจากว่าเราได้นอนที่เตียงชั้น2เนี่ย กิจกรรมที่เราชอบทำก็คือการมองออกไปนอกหน้าต่าง เพราะว่าเราจะได้เห็นกิจกรรมของคนในชุมชนนี้มากมาย รวมไปถึงหมาสีดำตัวนั้นด้วยที่กำลังยืนงงๆ
เอาเท้าเหยียบตรงนี้ เดี๋ยวจับถ้าหล่นน่ะ เอาเท้าเหยียบ อยากได้9 โมงนะ
พอถึงช่วงเย็นเนี่ยเราก็ออกไปกินข้าวเย็นกันที่ร้านแสมสารมารีน่าซึ่งสามารถเดินไปได้เลยจากที่พัก เรากับเพื่อนเนี่ยก็ได้จองกันมาก่อนล่วงหน้าแล้ว เพราะว่าคิดว่าคนจะเยอะ แต่ปรากฏว่าไม่ค่อยมีคนเลย ที่นั่งที่เราได้นั่งเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ชิดทะเลสุดๆ บรรยากาศดีมาก ยิ่งตอนเย็นๆนะ สวยมากสำหรับรสชาติอาหารนะก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้กินหมึกน้ำดำ เปิดโลกมาก อร่อยดี นี่ก็คือสภาพเรากับเพื่อนหลังจากที่กินหมึกน้ำดำ ปากดำกันทั่วหน้า
อีน้องเกดส่งลิงก์อะไรมา
หลังจากที่กินข้าวเย็นกันเสร็จเนี่ยเราก็กลับมาที่พัก เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเพลียเนื่องจากว่าตื่นเช้ากัน ก็นอนเอกเขนกเช็ครูปที่ถ่าย สักพักก็หลับไปโดยไม่รู้ตัว เช้านี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับฝนที่ตก ทำไมต้องมาตกวันที่จะไปเกาะด้วยเนี่ย แต่ว่าสักพักก็หยุด เราก็เลยลงไปซื้อโจ๊กที่อยู่ตรงข้ามกับที่พัก เจอน้องแมวด้วย น่าจะท้องอยู่มั้ง อ้วนตูตามาก
เอาขยะไปแต่ไม่ทิ้ง
หลังจากที่ฟ้าเริ่มเปิดแล้วเนี่ย เราก็เตรียมตัวที่จะไปขึ้นเรือกัน วันนี้เราจะข้ามไปเกาะขาม ซึ่งเราก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่เคยไปมาก่อน
ขุ่นมันจะขุ่นขนาดไหนอะ
และเรากับเพื่อนเนี่ยก็โชคดีมากเลยที่มาทันเวลาพอดี เพราะว่าถ้ามาช้าอีกนิดเดียวเนี่ย เราจะอดไปกันแล้ว เพราะว่าเขารับนักท่องเที่ยวจำนวนจำกัด โชคดีมาก สำหรับตั๋วเนี่ยก็จะอยู่ที่คนละ 300 บาท
วิดีโอเฉย
ซึ่งเมื่อซื้อตั๋วแล้วเราก็จะต้องนั่งรอให้รถสองแถวมารับ รอไปประมาณเกือบชั่วโมงอะก็นานอยู่ แนะนำว่าควรจองออนไลน์มาดีกว่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรถก็จะพาเราไปที่ท่าเรือ แล้วเราก็จะได้ขึ้นเรือ
ถ่ายทำภาพยนตร์
มองกล้องเออนี่หน่อยค่ะ
I feel like walking. Do you feel like coming? I feel like talking 'cause it's been a long time. Now your hair's long and you look so thin. You're always so pale, but something has changed. You're almost a man. 4 years and I still cry sometimes. First love never dies. 4 years and
และเนื่องจากว่าเขารับนักท่องเที่ยวจำกัดเนี่ย มันก็เลยทำให้ภายในเกาะค่อนข้างที่จะมีความสงบแล้วก็ไม่วุ่นวายมากนัก มีการจัดการที่ดีพอสมควร ก็แนะนำสำหรับใครที่อยากมาทะเลที่ไม่วุ่นวาย เกาะขามก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี
Feel like crying 'cause it's been a long time.
เอาจริงก็ได้นะมันดู
กิจกรรมภายในเกาะเนี่ยก็มีดำน้ำแล้วก็พายเรือคายัก ก็สามารถที่จะไปเช่าอุปกรณ์มาเล่นได้ ซึ่งเราก็ได้ไปเช่าเรือมาพายกับเพื่อน สนุกดี แล้วก็ได้เจอหอยเม่นด้วย ซึ่งมันอยู่ใกล้มาก ทุกคนต้องระวังนะ
หรอ ไหน จ้า เรือของเราค่ะ โชคดีนะ
หลังจากที่เราเล่นน้ำกันอย่างหนำใจแล้วเนี่ย ช่วงประมาณบ่ายสามเราก็กลับเข้าฝั่งกัน โดยเรือเนี่ยจะมารับเป็นรอบๆ แล้วก็จะต้องเช็คเวลากันดีๆ ตอนนี้คืออากาศร้อนมากไม่ไหว พอกลับมาถึงที่พักเราก็อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็พักกันนิดหน่อยก่อนที่จะออกไปงานวัด ซึ่งพี่เจ้าของที่พักเนี่ยบอกว่างานวัดเนี้ยอยู่ใกล้ๆกับที่พักของพวกเราเลย ก็เลยว่าจะไปหาอะไรกินแล้วก็เดินเล่นกันสักหน่อย เอาจริงคือเราไม่ได้มาเที่ยวงานวัดนานมาก ซึ่ง <laughs> จู่ๆก็ได้มางานวัดที่ชลบุรี งงมากเหมือนกัน ได้เห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นนานแล้ว ปาโป่ง เครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็บ้านผีสิง ซึ่งเรากับเพื่อนก็เล่นค่ะ หลังจากที่เดินเที่ยวงานวัดกันอย่างสนุกสนานแล้วเนี่ย เราก็กลับมาที่พักพร้อมของกินมากมาย เราขึ้นไปนั่งกินบนดาดฟ้าของที่พัก ชิลดีนะ แต่ว่าก็ร้อนหน่อย วันนี้เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับกรุงเทพ ท้องฟ้าสดใสเชีย ไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลยที่จะไปเกาะ
เขาอยู่ห้องทางซ้ายอะ
ระหว่างทางกลับเนี่ยเราก็แวะกินข้าวมันไก่กัน แล้วก็แวะซื้อทอฟฟี่เค้ก เพราะว่าเพื่อนเราบอกว่าต้องแวะมันอร่อยมาก แล้วเราก็ได้กันกลับมาคนละกล่องสองกล่อง
เย้
Toffee Cake ชลบุรี
First time
First time.
ไงคะ
อืม ไม่หวานมาก ก็อร่อยค่ะ
แล้วก็เป็นอันจบสำหรับทริปนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วก็ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกัน หวังว่าจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอีก บ๊ายบาย